สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะให้มาดูผลสละนะครับ อันนี้คือผลสละ ผลสละถ้า ดูกันดีๆนะครับ มันจะมีเป็นหนามๆนะครับ มีเป็นหนามๆอยู่ ที่ผลของมันนะฮะ จะมีเป็นหนามเล็กๆอย่างนี้นะฮะ เป็นหนามเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าดูแล้วก็บางคนเนี่ยมันจะขยะแขยงนะครับ บางคนมันจะรู้สึก ว่า กลัวมันจะตามนะฮะ หรือว่าเด็กๆนะฮะ เด็กๆจะกลัวว่าจะโดน หนามของผลสละนี้ตามมือเอาได้นะฮะ แล้วทีนี้จะทำให้เราขยาดหรือว่า เด็กๆบางคนไม่กล้ากินนะฮะ หรือว่าจะกินก็ขี้เกียจจะมา แกะนะครับ วันนี้จะนำเสนอนะฮะวิธีการกินผลสละแบบ ง่ายๆไม่ต้องกลัวหนามนะครับ นั่นก็คือเราก็ดึงผลสละนะครับมาจากขั้วนะครับ มาจากขั้วแล้วก็มันก็จะมีหนาม จะมีหนามเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ จะมีหนามอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ดึงมาเป็นผลอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็มาใส่กับตะกร้าอย่างนี้นะฮะ หาตะกร้าแบบไหนก็ได้นะฮะ หาเป็นตะกร้ามา เราก็ดึงมาเป็น แบบนี้นะฮะ เราก็ดึง อันนี้คือผลจากการที่ดึงกินมาแล้วนะฮะ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เอามาแยก ไว้ในตะกร้าแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาไปร่อนนะครับ ไปร่อนหรือไปเขย่านะฮะ วิธีการก็อาจจะใช้ตะกร้าใบเดียวหรือว่า2ใบแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็เอามาครอบไว้นะฮะ แต่วันนี้ จะถ่ายทำกันอยู่แค่มือเดียวจะทุลักทุเลหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปทำ อันนี้คือเดี๋ยวจะเอาไปร่อนนะฮะ ไปร่อนกลับมาก่อน เดี๋ยวพักก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้หลังจากเมื่อกี้ที่ไปร่อนมาหมดแล้วนะครับ ก็กลับมาเอามาให้ดูแล้วเนี่ยผลสละเผียวมันก็จะ ไอ้ที่เป็นหนามๆเนี่ยมันก็จะหลุดออกมานะฮะ นี่ฮะมันก็จะเกลี้ยงๆเข้ามาหน่อยนึงแล้ว จากที่ว่าเดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะฮะ จากที่ว่ามันจะมีหนามๆอยู่นะฮะมันก็จะไม่มีแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ลูกนี้นะฮะลูกนี้ยังไม่ได้ร่อนนะครับลูกนี้ยังไม่ร่อนก็จะมีเป็นจะสังเกตได้ว่าจะมีเป็นหนามๆนะฮะ แต่ผลที่ร่อนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะผลที่ร่อนมาแล้ว นี่ครับมันก็จะเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการ ทานผลสละการร่อนให้ ผิวหรือว่าหนามที่อยู่ตรงผิวของผลสละนะฮะมันหลุดลอกนะฮะ ก็ง่ายๆนะครับแค่นี้นะแล้วก็ทีนี้เราก็แกะกิน ได้ง่ายๆเลยนะครับโดยไม่ต้อง ขยะแขยงไอ้หนามตรง ผลสละแล้วนะครับว่ามันจะ เป็นเสี้ยนตามมือของเรานะฮะอันนี้ผมไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับ จากที่เราล่อนหมดแล้วนะครับผิวมันก็จะเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรา สามารถหยิบมาทานได้สะดวกนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ผลสละผลไม้จากปักใต้นะครับ นี่ครับมันก็จะผิวก็จะเกลี้ยงๆไปเลยนะครับจากที่เราล่อน วิธีการล่อนก็คือเราก็ไปเขย่าเขย่าแบบนี้นะครับ เขย่าเขย่าเขย่ามันก็จะถูกมันก็จะโดน มันก็จะ ผิวมันก็จะถูกันนะครับ พอผิวมันถูกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ ไอ้หนามของมันตรงที่อยู่ตรงผิวมันก็จะล่อนออกนะฮะ หรือไม่ก็คือการเอา ฝาอีกฝาหนึ่งนะฮะมาแล้วก็มาเขย่าแรงๆได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวมันช้ำนะแต่นี้ทำอยู่ มือเดียวมันจะทุลักทุเลหน่อยนะฮะก็เลยจะไม่ทำให้ดูนะฮะ ซึ่งเราก็ร่อนแบบนี้นะถ้าเรามีฝามาครอบด้วยมันก็จะ ทำได้รุนแรงขึ้นหรือว่าแรงขึ้นนะฮะแล้วก็มันก็จะ ทำให้ผิวมันหลุดลอกออกได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นเศษผงเศษที่เป็น หนามนะฮะเศษที่เป็นหนามเล็กๆอย่างนี้ฮะหนามเล็กๆอยู่ตรงตามผิวของผลสละนะฮะ มันก็จะหลุดมาแบบนี้นะฮะ แต่นี่คือทำมือเดียวนะแล้วมันก็ขย้อนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะซึ่งมันก็จะถูกันนะถูกันแล้วก็ทำให้มัน ผิวมัน หนามจากตรงผิวของมันเนี่ยจะหลุดลอกออกไปได้นะครับ นี่ฮะมันก็จะประมาณนี้นะมันก็จะทำให้เรา หยิบกินได้ ไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นการ รีวิวการกระเทาะการขูดผิวของผิวสละ หนามผิวของผลสละนะครับ มันก็คือจะมาขุดกันนะฮะแล้วมันก็จะ ผิวมันก็จะหักไปนะฮะ หรือไม่ก็จะทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะทำให้เรา เวลาจะหยิบกินเนี่ยมันก็จะ รู้สึกว่ามันหนามมันจะไม่ตามมือเราหรือว่าเสี้ยนมันจะไม่ ติดมือตามมือนะมันก็จะทำให้รู้สึกว่า มันไม่ค่อยขยะแขยงหรือว่าจะน่าทานขึ้นนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ